แบแบแบ แบเลยแบเลย แบเลยแบกางนิ้วออกกางนิ้วออกค่ะน้องต้องกางนิ้ว น้องต้องกางนิ้วออกเลย อ้าวน้อง น้องป้ายเลยค่ะกางนิ้วค่ะกางเยอะๆค่ะกางนิ้วเยอะๆเอาเอา เอาอย่างนั้นเลยเหรอ จิ้มเลยจิ้มให้ทั่วเลย หน้าน้องอย่างเงี้ยปอย เอาเร็วๆเอาให้ครบลูกเอาเอาใบใหญ่ๆเลย จิ้มเลย จิ้มใหม่ กดลงไปอย่างงี้เอาเดี๋ยวเลอะนะเดี๋ยวเลอะนะเดี๋ยวเลอะนะ น้องจิ้มลงไปลูก ขอยางถ้าพอแล้วก็บอกคุณครูจะได้อยู่คุณครูจะได้ให้น้องถ่ายรูป โอเคไหมคะ เอามาค่ะคุณอ่ามาค่ะคุณครูให้น้องถ่ายรูป